สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ สุทัยชาแนล <laughs> ช่องสไตล์เรานะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบมาพูดมาคุยกัน เหมือนเดิม <laughs> หลังจากห่างหายกันนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาจริงๆนะพี่น้องนะครับ อันดับแรกก็ช่องนี้ที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่นี้ก็อย่าแปลกใจไปนะครับจากวาสนาเลิฟอันนานะครับ เราเปลี่ยนมาแล้วนะครับช่วงนี้เราเปลี่ยนเป็นสไตล์เรา สไตล์เราอันนา <laughs> นะครับทีนี้ว่า พอดีเราจะทำเป็นสไตล์เราแล้วก็ตามด้วยอันนาแต่ก่อนมันวาสนาเลิฟอันนา ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นสไตล์เราอันนาทีนี้ว่า อันนาเขาไม่เอาครับเขาไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องตั้งชื่อเขาเลยนะไม่ต้องใส่ชื่อเข้าไปเลยให้พี่นะพี่สุทัยเป็นคนจัดการในเรื่องช่องแล้วกันในเนื่องจากนะครับ ช่องของวาสนาเลิฟอันนานั้นก็ วาสนาเขาไม่มาดูช่องของเราเลยนะครับก็เลยไม่ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็มีแต่อันนาอันนานะครับ อันนาเป็นคนที่วิ่งอันนาที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่อยู่ทาง ฮอลแลนด์นะครับ ก็เป็นคนวิ่งคนเดียวนะครับก็ยังไงก็ นะครับเป็นกำลังใจฝาก เป็นกำลังใจให้นะครับก็ถึงพี่สุทัยทำก็ ก็เต็มใจทำทำก็คือแต่ก่อนก็เป็นช่องวาสนาและบรรณาแต่ก็ ทีนี้ว่า อันนาเขาบอกว่าเขา ไม่มีเวลาช่วงนี้ก็พี่ไม่หนูไม่มีเวลาเลยแล้วก็ต้องทำงานด้วยนะครับก็ ก็เป็นกำลังใจให้น้องอันนาด้วยนะครับนะครับยังไงก็สู้ๆกันต่อไปแล้วพี่ก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้ก็ ผ่านหมดทุกอย่างแล้วแต่ว่ายังเหลือรอรับ พินอยู่นะครับก็ยัง ยังเก็บเหรียญอยู่นะครับตอนนี้เก็บเหรียญอยู่ขอบคุณ นะครับขอบคุณคนที่ โยนเหรียญให้เราด้วยนะครับก็คือโยนเหรียญโยนสติกเกอร์นั่นเองให้เราก็ทำให้มี ก็เรียกอะไรมีเหรียญขึ้นนะแต่ก็ไม่เยอะนะครับก็ตอนนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเหลือครึ่งหนึ่งถ้าเราไลฟ์ ประมาณอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็น่าจะ น่าจะมีโอกาสที่จะได้ นะพินเข้ามาไวขึ้นนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ได้กรอกเอ่อเลขบัญชีของธนาคารก็จะจบ นะครับก็จะเป็นอันมาผ่านที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับทีนี้ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาด้วยช่วงนี้นะในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะอัพคลิปลงนะผมก็มีหลายช่องอยู่ตั้งแต่ช่องสุทัยนิวนะครับ สุทัยชาแนลแล้วก็ วาสนาเลิฟอันนานี้ด้วยก็ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปกันเอาง่ายๆเลยก็เหรียญมันก็ไม่ขึ้นให้ ถ้าเราได้ลงคลิป อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราลงคลิปบ่อยๆมันก็จะ เหรียญมันก็จะไม่ลดเราก็ไปหาเพื่อนๆบ่อยๆก็พยายามดูคลิปเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะมาดูเราเช่นกัน ทีนี้ว่าปัญหาของอันนาก็คือ เอ่อถ้าเขาทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาวิ่ง นะครับเท่าไหร่นะเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนโน้นก็ยังมาตอบคอมเมนต์ให้ด้วย ยังเป็นแอดมินในช่องของวาสนาเลิฟอันนาให้ด้วยแล้วก็ไปตอบ เอ่อ ตอบคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆแต่ว่าพอมาช่วงนี้ก็ถ้าผมทำเองก็ต้องมานั่งตอบคอมเมนต์แล้วก็ ต้องไปหาเพื่อนๆด้วยนะไม่ว่าจะช่องไหนก็แล้วแต่ผมก็ต้องเอาชื่อช่อง ช่องนั้นไปนะครับมัน ก็ ที่จริงถ้าถ้าถ้าเป็นช่องรองผมก็จะเขียน ข้างข้างบนว่าสุทัยก็จะอาจจะมี F เอฟ ซี อะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าเป็นสไตล์เราก็จะมี สไตล์เราก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เอฟ ซี อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีห้อยอยู่ข้างล่างจะเป็นช่องจริงอยู่ข้างล่าง แต่ละช่องก็จะมีอย่างผมสุทัยชาแนลก็จะมี ช่องรองวิ่งไปแล้วก็มันจะมีช่อง ช่องอยู่ข้างล่างอ่ะตรงข้างล่าง ช่องรองพอคลิกคลิกเข้าไปมันก็จะเจอแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะสไตล์เรานะเหมือนเดิมนะสไตล์เราก็จะพยายาม ที่จะพบปะ เอฟ ซี พบปะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับก็ยังนะครับเดี๋ยว หลั่งไหลกันเข้ามาชมคลิปดูคลิปให้กันนะครับก็ นี่ก็ถ่าย ไว้ ในห้องนะครับก็ ทำบันทึกเสียงบันทึกภาพมาอยู่ในห้อง นะครับก็ บางทีก็อยากจะขึ้นไลฟ์แต่มันก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆก็ นะยังไงก็ไปหาเพื่อนๆบ้างนะบ้างนะ บ้างนะไปหาบ้างแล้วก็ไม่ได้ไปหาบ้างนะก็ยังไงก็ ยังไงก็ตอบถ้าใครมาที่ช่องสไตล์เราหรือวาสนาเลิฟอันนาแต่ก่อนนั้นนะครับทีนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นสไตล์เรานะครับสไตล์เราง่ายๆ นะครับสไตล์เรานะครับอาจอาจจะ อาจจะมีอันนาข้างหลังก็ได้นะครับสไตล์เราอันนาอย่างเงี้ยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นสไตล์เราไปที่ไหนก็ฝากด้วยนะครับให้กลับมาที่ช่องสไตล์เราเหมือนเดิมเราจะไปหาท่านท่าน ก็มาหาเราเหมือนเดิมที่จริงถ้าใครมา ช่องผมก็จะมาคอมเมนต์ผมก็จะ ตามไปตามที่ชื่อ ท่านนั่นแหละนะครับได้ได้เข้ามาหาเรานะครับ บางท่านนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าอย่างช่อง อันนาเนี่ยนะครับวาสนาเลิฟอันนาเนี่ยก็มาเป็นสไตล์เราใช่ไหมบางคนก็ใส่เอ่อ เอ่อเขาใส่เอ่อเป็นอีเมลรองมาผมก็ ไปหาไม่เจอนะครับก็ก็บางทีก็ไม่รู้จักก็ยังไงก็ถ้าคอมเมนต์มาก็ฝากว่าเป็นเป็นช่องจริงด้วยว่า คนนั้นคนโน้นนี้นะช่องโน้นช่องนี้นะฮะอะไรเนี้ยนะครับก็ฝากด้วยนะครับว่า ให้เขียนให้พิมพ์ให้ต้องคอมเมนต์ว่าช่อง จากช่องนี้นี่นี่นะอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะผมไปหาหลายๆช่องอ่ะไปหาคืนกลับคืนจะไป ชมคลิปท่านนั้นมันมันนั้นไปหาไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เคย ทำงานร่วมกันมานะครับทุกคนยังไงก็ ไม่ลืมแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของผมสุทัยชาแนลก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ นะครับสุทัยนิวก็แล้วแต่ส่วนสุทัยนิวก็ไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ นะครับในเรื่องของการทำคอนเทนต์นั้นบางคนก็ อันนี้ผมว่าอยู่ที่ คอนเทนต์มันมีอยู่รอบตัวเราแล้วแหละแต่ว่า เราจะเอายังไงมาใส่เราจะจะเอายังไงมาทำมาตัดมาต่อ แล้วก็มาประติดประต่อให้ว่าเออให้ดูว่ามันดีอ่ะให้ดูแล้วทำแล้วว้าบทำแล้วว้าวแบบมี คนที่มาชมเยอะแยะอะไรเงี้ยนะ คนอื่นที่เขามาสะดุดหูสะดุดตา นะครับในช่องเราอะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็บางช่องก็จะเน้นไป ทำคอนเทนต์ในเรื่องของ ศิลปินนะครับศิลปินหมอลำมั่งอะไร การ เขาเรียกอะไรการเล่นการ หมอลำการตลกเฮฮาอะไรเงี้ยมันมัน มันหาคอนเทนต์ได้ได้ตลอดเวลาถ้าเราไขว่คว้าหามันแต่ว่า จุดเด่นของเราเราอยากจะทำอะไรจุดเด่นของเราในช่องเรา อยากจะนำเสนออะไรขอให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้หาคอนเทนต์ของท่าน ให้เจอนะครับส่วนผมก็ ทำไปเรื่อยๆนะมีงานบางทีก็ไปถ่ายงานมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มาลงในช่องเราอย่างงานก็ได้ตังค์มั่งไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์มั่งนะก็มีงานจ้างมั่งอะไรเงี้ยนะก็ มาลงให้เขาแล้วก็จะบอกเขาว่าเเดี๋ยวนี้มันไม่มีแผ่นแผ่นซีดีแผ่นพวก อะไรมันแต่ก่อนแล้วก็ บางทีก็ถ้าเขาอยากได้ อย่างวิดีโอคลิปวิดีโอที่เราไปถ่ายหรือรูปอะไรนี่เราก็สามารถไป ไปล้างรูปมาให้ได้เป็นแผ่นเป็นอัลบั้มได้แต่ว่าจะเป็นวิดีโอก็จะ เน้นในของแฟลชไดรฟ์หรือไม่งั้นก็จะมาลงเป็น YouTube ให้ ในช่องเราก็ไปติดตามช่องเราได้เลยเนาะนะครับอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าใครที่ เกี่ยวกับการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอได้อย่างอย่างผมก็ไปเก่งในเรื่องของ ถนัดในเรื่องของการถ่ายทำการตัดต่อนะเราก็จะมีโน้ตบุ๊กเรา อย่างนี้นะครับก็ สามารถตัดต่อได้เลยพอผมทำคลิปตรงนี้เสร็จผมก็จะเข้าไปใน คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเราได้เลยนะสามารถไปตัดต่อได้ ทีนี้ว่าการตัดต่อถ้าเราจะให้มันดีให้มันสมบูรณ์ถ้าเราพูดตลกเฮฮา เราก็ต้องใส่เอฟฟงเอฟเฟกไปด้วยนะครับถ้าถ้าเรา เอ่อคือถ้าเราขยันนะง่ายๆเราสามารถเอาเอฟเฟกเอาตัวหนังสือนะครับมา หรือตลกเฮฮาเราก็สามารถทำตัวหนังสือให้มันดุกดิกดุกดิกได้ทำสื่อวูบวาบวูบวาบเข้าออก เข้าซ้าย นะซ้ายขวาบนล่างมันมันสามารถตัวหนังสือมันทำได้นะทุกอย่างในโปรแกรมอยู่แล้วแหละ ทีนี้ว่าการที่เราทำตรงนั้นมันก็จะเสียเวลาในการที่ต้องมาจับต้องมานั่งพิมพ์ต้องมาเอาเอฟเฟกต์แต่ละ แต่ละเอฟเฟกต์ก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ประกอบการ การทำตัวหนังสือแต่ละ ครั้งหรือบางทีเราเราฮ่าไงมันก็จะมีเสียงเออมันก็จะมี รูปเลขห้าห้าอะไรเงี้ยอืมก็เราก็สามารถทำได้โดยง่ายๆกันนะครับในโปรแกรมมันมีอ่าเราเราก็แค่พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปแล้วก็เอา เอฟเฟกต์มาใส่มันก็จะมีดุกดิกดุกดิกให้เราอยู่แล้วล่ะโปรแกรมถ้าใครเก่งในในเรื่องของโปรแกรมมันก็ มันมันมันเป็นประโยชน์นะสำหรับเราเนาะ อันนี้สำหรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็วันนี้ก็มามาทักมาทายมาพูดมาคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ที่เคยให้เงินให้ทอง เอฟ ซี ที่เคยติดตามกันมาก่อนแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ว่าจะ เก่าหรือใหม่นะก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอนะครับถึงผมจะ เป็นคนที่พูดตรงๆอย่างนี้ก็แต่ก็ ในใจเราก็ไม่ได้มีอะไรกับใครที่ มากมายนะครับไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธใครเพราะฉะนั้นก็นำมาติดตามมาชม นะครับคลิปของเราถ้าเราได้ลงคลิปไปก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเราช่องถึงไม่ได้เติบโตเหมือนคนอื่นเขา นะครับบางทีก็อาจจะไปหาคอนเทนต์เกี่ยวกับ หมอลำมาลงในในช่องช่องเพราะตอนนี้มันมีอยู่สามช่องมีสไตล์นิวมี สไตล์เราก็มีสุทัยชาแนลนะครับสุทัยชาแนลก็จะเน้นในเรื่องของ การไป ถ่ายทำที่เป็นเพื่อนฝูงญาติอย่างเงี้ยไปวัดไปเที่ยวไปทำบุญอะไรเงี้ยในเน้นของ ตรงนั้นบางทีก็อาจจะใช้ช่องทางของ ช่อง สไตล์เราหรือวาสนาเลิฟอันนาแต่ก่อนนั่นเองนะครับก็ มาลงนะครับเพราะฉะนั้นก็สุทัยชาแนลก็บางทีก็จะเน้นในเรื่องของ ในการทำบุญมากกว่านะครับในเรื่องช่วยเพื่อนฝูงนะครับในเรื่องงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็ไปรับจ้างมาด้วยแล้วก็ไป อย่างรูปถ่ายรูปภาพอะไรเราก็จะ เอามาให้เจ้าของให้เจ้าภาพนะครับเป็นอัลบั้มอัลบั้มเราก็จะไปอัดมาให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ฝากทุกคนทุกท่านนะครับติดตามช่องเราสไตล์เรานะครับช่องนี้เลยสไตล์เราแล้วก็ช่อง สุทัยชาแนลนะครับก็ คนนี้ก็ก็ชื่อสุทัยอยู่แล้วนะเราก็เอาชื่อเรานี่แหละง่ายๆแล้วก็สุทัยนิวก็ ที่จริงแต่ก่อนก็จะทำเกี่ยวกับข่าวพวกอะไรเงี้ยนะอืมทีนี้ว่าปัญหาของการเวลานั่นแหละที่ผมบอกว่าเราไม่ได้มีเวลา มากมายที่จะมาทำคอนเทนต์ตรงนั้นตรงนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็คนที่ทำคอนเทนต์คนที่มาดูผมหรือ ที่เด้งมาหาผมผมว่าพยายามที่จะเข้าไปชมท่านแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องไปหาท่าน ต้องไปหา เอฟ ซี ต้องไปหาเพื่อนๆ ต้องไปหาพี่ๆน้องๆนะครับที่เรา เคยไลฟ์ด้วยกันเคย ทำงานร่วมกันเคยคุยแชท คุยอะไรก็แล้วแต่นะในใน แต่ละคลิปนะครับที่จริงช่องผมก็จะมี ถ้าใครอยากทักไลน์ทัก Facebook ทักเพจมาก็สามารถเข้าไปในในคลิปอ่ะในใต้ใต้คลิปของผมนะครับก็จะมี ไอ ดี ไลน์ ให้มี Facebook ให้นะ ลองเข้าไปดูนะครับมันเป็นบางบางแต่แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดนะครับเราเราไม่ได้ใส่ แต่ในคลิปอะบางทีผมใส่ให้ก็สามารถเข้าไป แอดไลน์แล้วก็ Facebook ทักทายกันมาได้แล้วก็มีอะไรที่จะ คุยที่จะปรึกษากันก็สามารถเข้า นะครับไปทัก เข้ามาทักทาย ผมได้ ตลอดเวลาเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับคลิป เก่าๆที่ผมทำที่ผมลงไปแล้วก็สามารถอย่างสุทัยชาแนลเนี่ยก็จะมีมีอยู่แล้วนะ Facebook แล้วก็มี มี ไลน์ มี ไอ ดี ไลน์ สามารถ แอดมาหาผมสุทัยได้มาพูดมาคุยกันนะครับเล่นเราไม่มีอะไรก็เป็นสนุกสนานเฮฮานี่แหละ นะครับพูดมากกว่านี้ก็ไม่มีอะไรก็ ก็มาแจ้งพี่น้อง นะครับให้ ทราบว่า ช่อง วาสนาเลิฟอันนาได้เปลี่ยนเป็นสไตล์เราแล้วนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่พี่สุทัยว่าอันนาไม่มีเวลาจะว่างแต่ว่าอันนาบอกว่าก็จะช่วย วิ่งหลังบ้านให้อยู่นะครับตอนนี้ก็ขอบคุณ น้องอันนาของเราด้วยนะครับถ้ามีเวลาก็ช่วยพี่หน่อยแล้วก็ ไปตอบคอมเมนต์มั่งก็ได้ <laughs> นะไปหาเพื่อนๆมาเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแหละนะ อันนาก็เหมือนเดิมนะกับพี่สุทัยก็ไม่ได้มีอะไรกันนะครับ เออก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะมันนี่เป็นเรื่องจริงครับก็คืออันนาทำช่องนี้มาก็หวังได้ นะครับวาสนาแต่เขาไม่ทำเองนะครับเราก็ไม่รู้ในครอบครัวเขามีอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับเพราะเรามีไลน์มีอะไรกันแต่ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ทักทายก็คือคุณทำช่องมาคุณก็ต้องวิ่งเองทำเองอะไรเองลงคลิปเองแต่อันนาพยายามส่งคลิปไปให้ แต่ก็ไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผลนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับอืมนะครับก็พูดมาก <laughs> คอแห้งนะครับสิ่งนี้ซุ้มเสียงไม่ค่อยมี ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขกายสุขใจนะครับ คิดสิ่งไหนก็ สมมาตรประทานทุกวันวันนี้ก็ตัวไปก่อนนะครับ สไตล์เรา สุทัยชาแนลสวัสดีครับ